ทหารกองทัพเรือนะคะ บุกทลายบ่อนพนันมวยตู้กลางสวนยางพารา พบเซียนพนันกว่า สี่สิบ คน ต่างเผ่นหนีเข้าป่านะคะ ตามรวบมาได้ สิบหก คนค่ะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทหารชุดควบคุมกองทัพเรือที่ แปด โดยการนำของเรือเอกเทิดศักดิ์ สถานสถิต หัวหน้าชุดนำกำลังทหารจู่โจม เข้าตรวจค้นบริเวณบ้านพักกลางสวนยางพารา เลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่งสาม หมู่ สาม ตำบลตะเคียนทอง อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่า บ้านหลังดังกล่าว มีการลักลอบเปิดเป็นบ่อนพนันมวยตู้เคลื่อนที่ ซึ่งจากการสอบสวนบ้านหลังดังกล่าว มีนายผวน แสนทวงศ์ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของบ้าน โดยสภาพบ้านที่บุกทลาย ในครั้งนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียว ตั้งอยู่กลางสวนยางพารา ซึ่งมีสภาพดัดแปลงช่องหน้าต่างหน้าบ้าน เป็นที่ช่องสำหรับวางโทรทัศน์เพื่อเปิดมวยให้เซียนพนันได้ดู พร้อมกับได้มีการเช่าเต็นท์งานพิธีมาตั้งกันแดดที่บริเวณหน้าบ้าน พร้อมกับตั้งโต๊ะจัดเตรียมอาหารไว้บริการนักพนันอย่างพร้อมสรรพ ตรวจสอบบริเวณรอบบ้านและในสวนยางพาราพบรถยนต์รถจักรยานยนต์ของบรรดาเซียนพนันจอดทิ้งไว้จำนวน สี่สิบเอ็ด คัน โทรทัศน์สีจำนวนหนึ่งเครื่อง และใบโพยพนันเขียนราคาต่อรอง ถูกทิ้งที่บริเวณพื้นดินหลายใบ ทางเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้ตรวจยึดเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ พันตำรวจตรีพินิจแก้วสีทองพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาคิชกูฏพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับตัวเซียนพนันไปดำเนินคดีตามกฎหมายยังโรงพัก ขณะที่เรือเอกเทิดศักดิ์สถานสถิต หัวหน้าชุดควบคุมกองทัพเรือที่ แปด เปิดเผยว่าสืบเนื่องจากทางฝ่ายทหารได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าบ้านหลังดังกล่าวได้มีการลักลอบเปิดเป็นบ่อนพนันมวยตู้เคลื่อนที่ จึงได้วางแผนใช้กฎอัยการศึก บุกเข้าจู่โจมทลายบ่อนพร้อมกับทำการจับกลุ่มเซียนพนันและตรวจยึดของกลางทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะนำตัวเซียนพนันที่ควบคุมตัวได้ทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ